สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาค่ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสิลงตำลาวให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเลขล่างหน่วยนะคะ เลขชนหน่วยล่างว่าซั่น 3 กับ 5 ว่านะพี่น้องคะ ถ้า 5 ดับเอาอยู่ก็สิเหลือ 3 ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า 5 ยายไพศรีดับเอาอยู่ก็จะเหลือ 3 ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาได้ มักตัวใดก็จวดจาดนำเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างโตเดียวแคนๆ ว่าซั่น แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 1 ว่าซั่นพี่น้อง 1 ล่างโตเดียวแคนๆ นะคะ เอามักแนวทางอาจารย์ท่านใดค่อยแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ หลายสำนักหลายอาจารย์ แต่ว่าเฮาก็มั่นคงว่าเฮาจะมักอาจารย์ท่านใดเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างของแอดระเด่นงวดที่แล้วเด่น 012 มา 1 กับ 2 เนาะค่ะ เอ้ย มา 0 กับ 2 2 บน 0 ล่างนะคะ สำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างของแอดระเด่นสูตรนี้นะคะ 3 ตัวเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตร 3 ตัวอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ เด่นบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว 1 2 3 มา 2 เนาะค่ะ งวดนี้ 1 2 3 คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่งว่าสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้สำหรับแนวทางเลขเด่นบนตัวเดียวของเด่นบนของแอดระเด่นนะ บนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอันเพิ่นให้มานะจ๊ะ เพิ่นบอกว่า 16 สิงหาคู่โต๊ดบนว่าซั่น 74 กับ 76 เนาะค่ะ หาอีกตัวหนึ่งพี่น้องค่ะ มักตัวใดเอามาจวดจาดใส่ได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะคะ ล่างชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดไพเม็งลายเนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอสำหรับผู้ใดรอแนวทางเลขเด่น เด่นล่างชุดเต็มของแอดไพเม็งลายเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ มักค่อยจวด บ่มักกะผ่านนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเลี่ยงบนว่าซั่นพี่น้องคะ เลขเด่นบนเลขเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ 1 2 3 4 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มบนว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นมีหลายแคปหน้าจอเลย เพิ่นมีชุดเน้นอยู่ 35 38 61 65 91 95 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดคมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างนะคะ เน้น 85 9 8 อัน 58 59 67 91 และ 79 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางชุดเต็มล่างของแอดคมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่าง 2 โตมาโตว่าซั่น งวดที่แล้ว 0 กับ 4 เนาะค่ะ 4 กับ 0 มา 0 ล่างนะคะพี่น้องคะ งวดนี้ 3 กับ 9 ว่าซั่น มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะ เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่น เพิ่นบอกว่าล่างนะคะ เด่นล่าง งวดที่แล้วเด่น 5 งวดนี้ก็เด่น 5 คือกันนะคะพี่น้อง จะห้าอะไรดีว่าซั่น สงสัยดับยายไพจะเอาบ่อยู่แล้วล่ะ หลายๆอาจารย์เพิ่นเด่น 5 มาหลายเนาะ ต่อไปเลยจ้า ทรัพย์ทวีคูณบอกว่าเลขอ่อนหลักร้อยว่าซั่น งวดที่แล้วอ่อน 246 เนาะค่ะ มา 8 เนาะ งวดนี้ 2024 ว่าซั่นพี่น้องคะ สิมาตัวใดสิเอาอยู่บ่เนาะ เลขดับหลักร้อยเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดไผ่เมงลายว่าซั่น งวดที่แล้วล่าง 10 หน่วยล่างนะคะ เพิ่นให้มา เพิ่นเน้นอยู่ที่ 34 38 39 54 58 59 เนาะค่ะ ขอให้เดินต่อเด้อว่าซั่น สำหรับสูตรนี้ของแอดไผ่เมงลายนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ลุงธรรมว่าซั่นพี่น้องคะ เด่นล่างงวดที่แล้วเข้า 50 เนาะ งวดนี้เพิ่นเน้น 85 ตัวเดียวแขนๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน 89 50 และ 05 และ 09 เป็นตัวรองว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างเนาะ 01246 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะ ล่างชุดวินว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 45678901 นะคะ ชุดวินล่างนะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดอัน บนดินแผ่นฟ้านะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนะคะ 10 บนนะคะ 10 บนมาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่า 935 มา 5 นะคะ หลัก 10 บนออก 52 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 824 เฉพาะหลัก 10 บนนะคะ สำหรับแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้งวดที่แล้วผู้ใดรอเนาะพี่น้องเนาะ สี่ชุดนี้เข้านะคะ เพิ่นให้มานะจ้า งวดที่แล้วให้ 50 เนาะ งวดนี้เพิ่นตามต่อจ้า ตำไทยว่าซั่น 04 06 05 และ 07 นะคะ มาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้นะคะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยนะคะ วิ่งบน 2 ดับบน 9 เนาะ วิ่งล่างเพิ่นบอกว่าดับ 7 ล่างเนาะ เพิ่นเน้นเม็ดเดียว 61 เนาะข้างล่าง ข้างบนเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวเพิ่นมีอยู่ 220 232 221 นะคะ เพิ่นเน้นอยู่ที่ 20 22 21 31 เนาะ สำหรับแนวทางเด่นบนของอาจารย์ธวัชชัยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนคอหวย 3 ตัวบนพี่น้องคะ มาแล้วเนาะ เด่น 6 รอง 4 4 6 7 0 4 9 เนาะค่ะ ส่วนตัวอื่นแคปหน้าจอเป็นไว้เป็นแนวทางได้เนาะ สำหรับไผมักแนวทางของเพิ่นนะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้คนถามหาหลายเด้พี่น้อง เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 831 นะคะ สองตัวอยู่ที่ 13 18 และ 38 นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบล่างนะคะ งวดที่แล้วเข้า 0 เข้า 50 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 2 3 5 7 9 มาครบสองตัวล่างนะคะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเอกนะคะพี่น้อง แอดเอก แอดเล็กเนาะพี่น้องเนาะ อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดนะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนเนาะจ้า มี 11 13 17 48 40 44 84 86 และ 80 นะคะ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย อ่านผิดอ่านถูกเนาะ บ่เก่งภาษาอังกฤษ บ่ค่อยเก่งเลย บ่เก่งเลยล่ะพี่น้อง ยายไพบ่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างคุณพี่พรเนาะค่ะ ฟาด 4 มาค่ะพี่น้อง 4 มาได้บนล่างว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดลัดว่าซั่น เด่น 10 ล่างสูตร 6 เนาะค่ะ 1 2 3 5 7 9 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของเพิ่นนะคะ งวดที่แล้วเข้า 52 เนาะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ 04 05 06 07 นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอมื้อลอตเตอรี่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่ออกเพิ่นก็จะสรุปมาให้เบิ่งสองชุด แค่สองชุดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะสรุปมาให้ว่าเพิ่นสิฟันตัวใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดสายฟ้าเอามาเบิ่งให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เด่น 9 เนาะค่ะ 91 94 95 96 และ 98 9 อะไรดีว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดใต้ฟ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เว้าไปจ่มไปว่าซั่นพี่น้องคะ ขนมลาวงวดนี้เด่น 5 กับ 6 เนาะ 58 59 50 68 69 60 459 856 295 และ 689 เว้าไปจ่มไปว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพี่ใหญ่นะคะ โดนๆ พี่ใหญ่มาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 6 ว่าซั่น 60 65 63 86 8 6 3386 เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของพี่ใหญ่เนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดหน้า เพิ่นเอาแนวทางสองอาจารย์มาจับมาโฮมกันได้สามตัวเทิงพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า